โอ้โห นี่คือความฝัน อันนี้คือความฝันที่แบบเริ่มจะร้ายใช่ไหมอันนี้คือความฝันหลอนแล้วล่ะ เฮ้ย มันออกมาแล้วโว้ย เจ้าผีบ้านี่เกลียดนายมากเลย เริ่มหลอนละไอ้เจ้าผีบ้า ผีบ้า ผีผีผีนี่แน่ นี่แน่ บ้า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 กาบ้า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 บ้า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 ไม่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  ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาคำสำหรับ Mini World Block Art อีกรอบหนึ่งฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะ เราจะมาเล่นแบบผจญภัยฮะ หนีจากความฝันนะฮะ ซึ่งแบบนี้ฮะ สร้างโดย S Pokemon นะฮะ หนีจากความฝันก็เป็นอารมณ์เหมือนแบบเข้าไปฝันแล้วก็แบบอยากจะออกจากความฝันสักทีอะไรเงี้ยนะฮะ ขี้เกียจมานั่งฝันเสียเวลาชีวิตเนาะ โอเค ซึ่งจุดเริ่มต้น อ๋อโอเคฮะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะฮะ มีเพลงด้วย เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตรีเพลงแป๊บนึงนะฮะ ขอเถอะนะ เวลาทำแบบผจญภัยไม่ต้องใส่เพลงมา คือถ้าจะใส่เพลงมาก็ช่วยแบบทำคำสั่งปิดเพลงให้ด้วย ผมรำคาญเพลงนะฮะ โอเค <laughs> ภาษาจีน โอเค ภาษาจีน <laughs> โอเค ยอดเยี่ยมอะไรขนาดนี้ คือเข้าใจไหมตัวเกมของเราเนี่ย ตอนนี้เราเปิดภาษาไทยอยู่ แต่เป็นภาษาจีนนะครับ ก็แบบโอเค อันนี้เราก็ไม่สามารถเอาของได้นะ เพราะว่าเราเล่นในคอมนะฮะ ก็เข้าใจนิดนึงฮะ ถ้าเกิดใครเล่นผ่านมือถือก็แบบดูโฆษณาได้ว่างั้นเถอะฮะ โอเคฮะ ไม่มีอะไร ใส่ชุดเกราะให้เขาแป๊บนึงนะฮะ มีอาหารด้วยขอบคุณนะฮะที่เอาอาหารมาให้เยอะๆ แล้วก็มีหนังสือด้วยนะฮะ บทที่1โดย S Pokemon คุณกำลังหลับอยู่ในห้องนี้ แล้วจู่ๆก็ตื่นขึ้นมา ในที่ไหนก็ไม่รู้ออกไปจากที่นี่ให้ได้ <laughs> แกเป็นใครเหมือนภาคทีวีไดเรกไงก็ไม่รู้ <laughs> ก็คือแบบเหมือนแบบแบบฉันแค่เหงาอ่ะมาร่วมสนุกกันดีกว่าทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องอะไรๆอย่างนี้ด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย นั่นสินะสวัสดีฉันคือเอวาฉันมาช่วยคุณเองนะก็คือฉันได้เพิ่มไอเทมพิเศษ ตามพื้นที่ต่างๆให้ด้วยเราก็ถามว่าไม่ฟรีอย่างนั้นเหรอ <laughs> นี่ไงฮะไม่ฟรีใช่ไหมไม่ฟรี จึ๊บจึ๊บนะฮะใช่ฮะไม่ฟรี <laughs> แต่ฉันได้มอบอาวุธพิเศษให้คุณแล้วโอเคฮะก็ วืดโอเคฮะทุกอย่างมันต้องมี story ไปเลยฮะอันนี้คือดาบ ฮะ มีความดูดีและอันนี้คือปืน นั่นแน่มีควงสว่านด้วยเอาใหม่นะฮะจึ๊บจึ๊บติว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 กะเอาเท่นะฮะอันนี้ก็สามารถยิงได้ เอ๊ะโอเคฮะเทียมมาก และนี่ก็คือร้านค้าเอาร้านค้าเก็บไปก่อนฮะเกะกะมาก มาเริ่มกันอย่างรวดเร็วฮะอันนี้ก็ภาษาจีนอีกแล้วอันนี้ก็น่าจะแปลว่า <laughs> พูดเหมือนผมเรียนภาษาจีนมา <laughs> โอเคฮะตัวนี้น่าจะเป็นจุด save ละมั้งฮะโอเคฮะเรามาเริ่มต้นตรงนี้เลยฮะซึ่งข้างล่างตรงนี้ก็เป็นโอ้นี่คือความฝันใช่ไหมเนี่ยฮะเราจะต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหมได้ไม่น่าจะยากหรอกมั้งนะฮะโอเคฮะไปกันอย่างรวดเร็วฮะอึดจืบปึ๊ดชืบข้างล่างก็คือถ้าเกิดสมมติเราตกลงไปก็คือเจอทางลาวาแล้วก็เจอกับไอ้เจ้าใบพัดอัน ที่ว่ามันแบบ bug ของ Mini World มันไม่ใช่ bug หรอกมันเป็นใบพัดที่แบบมันทำให้เราเสียเวลาชีวิตอะเข้าใจไหมเดี๋ยวก็เห็นเองแหละว่าถ้าเกิดเราตกลงไปจะเป็นยังไงโอเคป่ะฮะอันนี้ยังง่ายๆอะโถ โอเคฮะไปไหนต่อนี่ฮะมาตรงนี้ ยังง่ายๆอยู่ใช่ปะเราไม่ตก Save ฮะโอเคฮะต่อไปก็คือตรง นู้นโอเค อย่างง่ายได้โอ้ no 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 ไม่ง่ายง่ายไหมง่ายไหมง่ายยังรอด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 อีกนิดนึงอีกนิดนึง รอดนะฮะโอเคต่อไปอันนี้ก็ง่ายๆทำไมในคอมเมนต์มีแต่คนบอกว่าแบบโคตรยากก็ง่ายจะตายแมวป่ะเนี่ยก็แค่อย่างเงี้ย หรืออาจจะเพราะว่ายากเพราะว่าเล่นในมือถือมั้งนะฮะแต่ว่าเราเล่นในคอมมันก็แบบมันก็ง่ายใช่ไหมฮะนี่ฮะวนไปฮะวนไปค่ะขับรถวนไป <laughs> วนไป วนไป นี่เราต้องขึ้นไปถึงไหนเนี่ย โอเคครับผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันยากคือคนที่เล่นผ่านมือถือเนี่ยเวลาเรากระโดดไปใช่ป่ะมันจะต้องแบบหักซ้ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยในมือถือน่าจะยากแหละฮะเพราะว่าอะไรฮะเราใช้คอมเนี่ยเรามีเมาส์ถูกต้องป่ะฮะมันก็ง่ายอะไรอย่างเงี้ยโอเค อ้าวจำไว้นะฮะควรทำ map ใส่เพลงได้นะฮะแต่ช่วยเพิ่มแบบคำสั่งปิดเพลงด้วยแบบแบบทับแบบทับทับ M อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอะไรเนี่ยแบบพิมพ์แบบทับ M อะไรอย่างเงี้ยแบบปิดเพลงอย่างเงี้ยขอบคุณหลายๆนะฮะโอเคขึ้นไปเรื่อยๆโอเคคืออีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะฮะอย่าลืมนะ ขอบคุณอาริกาโตโกไซมัสทำไมเขา จุด save โอ้ยโอเคครับผมเข้าใจแล้วมันเริ่มยาก <laughs> save โอ้ ไหนนี่ อู้ โอเคฮะความซวยมาเยือนคำถามคืออันไหนไปได้อันนี้โอ้โหเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าไหนไปได้ไปไม่ได้นี่คือเราจะต้องเสี่ยงทายใช่ไหมเนี่ย ขวาร้ายซ้ายดีเอาของร้ายแล้วกันคือจึ๊บ โอเคฮะแล้วถ้าของอื่นล่ะอยากรู้อยากรู้อยากรู้คือจะฮัชิวโอเค โอเค นี่ใช่ไหม <laughs> นี่คือใบพัดใช่ไหม นี่แหละคือใบพัดที่เราไม่ชอบเห็นป่ะคืออะไรคือแทนที่เราจะลงลาวาง่ายๆเราก็จะต้องมาหมุน หมุน หมุนกว่าจะตายได้เนาะ โอเคครับน่าสงสารเหลือเกินปิ้วโอเคอย่างน้อยก็ดีฮะที่เราได้ save เอาไว้ฮะ ขวาร้ายก็ไปเลยครับร้ายแล้วหลังจากนั้นเอาไงดีอะ ขวาร้ายซ้ายดีมั้งฮะ ใบพัด อีกแล้วนะฮะ อีกแล้วนะฮะใบพัดอันนี้ผมเกลียดใบพัดอันนี้มากเลยคือแบบ เอาเลยครับหมุนไปเรื่อยๆโอเค งั้นทางไหนอะขวาใช่ไหมงั้นเราก็ขวาอีกรอบนึง อ้าว ไม่ตายเหรอแต่ว่าเราก็ต้องตายเอาลงไปลงไปลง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 กระแทกแอก คือเข้าใจไหมกระแทกหินซะขี้เกียจไปนั่งโดนใบพัดฮะเสียเวลาฮะโอเคขวาแล้วหลังจากนั้นกลาง อ้าวโอเคครับ save มันเป็นแบบเสี่ยงทายดีจริงๆคือเข้าใจไหมเราแอบแบบแอบมั่วอย่างงี้ก็ไม่ได้เห็นป่ะลองแอบทุบดูเอ้ยตึ๊ดตึ๊ดมันก็เช็คไม่ได้อะโตคนทำแบบเขารู้ใจเราอะว่าเราจะขี้โกงอะ คนทำแบบเขาก็ต้องดูคลิปผมนั่นแหละแล้วเขาก็จะรู้ว่าผมเป็นคนนิสัยยังไงใช่ไหมเราก็จะแบบขี้โกงทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมอะไรโกงได้โกงหมดเลยคนทำแบบเขาก็เลยแก้เผ็ด <laughs> นะเผ็ดหาน้ำมากินด้วยนะฮะ <laughs> คนละเผ็ดกันแหมฮ่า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  โอเคงั้นถ้าเกิดคนทำ map กำลังดูอยู่นะฮะเอาไอ้ใบพัดนี้ออกไปด้วยหรือไม่ก็ทำยังไงกับมันก็ได้หรือเขาอยากจะกวนเราก็แล้วแต่นะโอเค เอาเลยครับตามสบายคนทำ map ก็นะฮะชื่อ S Pokemon นะฮะคือเห็น map ภาษาจีนอันนี้คือเขาคนไทยนะฮะเขาก็อยู่ในกลุ่ม Mini World นั่นแหละผมก็เห็นเขาอยู่เหมือนกันนั่นแหละฮะเขาก็ สร้าง map ไปเรื่อยนะแล้วผมก็เล่นไปเรื่อยแล้วผมก็มานั่งเล่น map เขาเล่นแล้วก็มานั่งบ่น <laughs> เล่นไปบ่นไปแล้วจะบ่นทำไมก็ไม่รู้โอเคฮะคือแบบเขาก็โอเคนั่นแหละฮะเจอจืดนะฮะ ผ่านเรียบร้อย ผมเกลียดบันไดอันนี้บันไดอันเนี้ยมันเหมือนการเล่นเสี่ยงทายฮะว่าตัวละครเราจะเด้งดึงดึงจะขึ้นหรือจะลง ขึ้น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 คือถ้าเกิดมันเด้งผิดจังหวะก็ลงไปข้างล่างเลยฮะก็เสียเวลาจิ๊บจิ๊บจิ๊บเอ้ยน่าจะโชคดีโชคดีโชคดีเอ้ยรอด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 เอ้ยรอดไหมเนี่ยโอ้ no no แป๊บหนึ่งนะฮะ โชคดีไหมโอ้ย มันจะแบบติดติดขัดขัดนิดนึงครับผ่าน <laughs> ผ่านได้ไงไม่รู้ มาถึงจังหวะนี้ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาเขียนว่าอะไรแต่ว่าผมก็คงไม่มานั่งอ่านหรอกฮะไหนดูซิมีร้านค้าขายของอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไอเทมที่สามารถต่อสู้ให้ดีขึ้น ทำให้ปากกัวได้ดีขึ้น พลังป้องกันอ๋อคือถ้าเกิดสมมติเราอ่านคู่มือเนี่ยฮะเขาก็จะบอกอยู่ใช่ไหมว่าแบบเนี่ยคุณจะต้องจัดการกับไอ้เจ้า S โปเกมอนด้วยนะฮะก็คือเราจะต้องไปฆ่าคนทำ map นะฮะแหมน่าสงสารจังฮะเพื่อออกไปจากที่นี่แล้วก็เจออุปสรรคต่างๆโอเค เราจะได้ฆ่าคนทำ map ด้วยน่าตื่นเต้น <laughs> น่าตื่นเต้นนะฮะโอ้ยเอา shop ออกไปก่อนนะเกะกะ มีของอะไรน่าสนใจแป๊บหนึ่งนะฮะเพิ่มพลังป้องกันเรามีถั่วอยู่ประมาณเท่านี้ ก็ได้ครับเพิ่มพลังป้องกันนิดนึง โอเคโอเคกึ๊บอุดหนุนคนทำ map นิดนึงฮะนิดนึงนิดนึงนิดนึงคือเขาก็น่าจะมีถั่วเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาถั่วไปทำอะไรก็เรื่องของเขานะฮะแต่ว่าผมเอาถั่วให้เขาแล้ว <laughs> นี่ฮะพลังป้องกันมันมีประโยชน์ยังไงอ่ะ อ๋อก็คือคลิกขวาแล้วเราก็ได้พลังป้องกันอย่างไม่จำกัดเข้าใจแล้ว ว่าแต่ว่าถ้าเกิดเราได้พลังป้องกันแล้วเราจะลงลาวาได้ไหมเนี่ย น่าจะลงได้แหละโอเคไปกันต่อเลยฮะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา นี่ไงมันเริ่มยากเลย ใบพัดมหาปัตไลชิดซ้ายเลยโอเคครับตายแล้วโอ้ย เนี่ยตายจุดเดิมเลยสวยงามไอ้เจ้าใบพัด เอาไหนนี้ ชุดเกราะเราพังไปแล้ว ไอ้เจ้าลาวาบาแล้วดูดิฮะชุดเกราะเราพังไปแล้วเหลือแต่ โอเคครับชุดเกราะเราไม่เหลือแล้วขอบคุณ โอเคไปกันต่อโอเคใจเย็นฮะจิ๊บจิ๊บ save โอ้ยตรงไหนต่อเนี่ยฮะเราจะต้องมาเขาวงกตตรงนี้อาจจะได้ อ่าฮะ แล้วก็มาตรงนี้ใช่ไหมอ่าฮะโอเค โอเค โอเค น่ากลัวจังเลยโอเค รอดเลยแป๊บหนึ่งนะมีล้อรถตรงนี้ด้วยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเราจะต้องกระโดดล้อรถใช่เหรอ นาน <laughs> กระโดดล้อรถโอเค ได้คือล้อรถอันเนี้ยฮะมันคุ้นๆไหมเหมือนแบบ map ที่ว่าผมไปขับรถอยู่ไอ้รถล้อเดียวอะนั่นแหละฮะนี่คือเรากระโดดบนล้อรถผมว่าคนทำแบบเขาเอาบล็อกอะไรแปะๆเละเทะหมดแล้วครับ <laughs> โอ้ยไม่ตายด้วยตายซะเถอะครับไปลงนรกซะเถอะที่รักฉันจะลงโทษเธอ เขาก็ช่างสรรหาเอาวัสดุมาก่อสร้างเนาะแทนที่จะใช้บล็อกดีๆนี่ใช้ล้อรถ <laughs> ล้อรถเขาก็แบบ เอาขับได้เนาะโอเคครับเกม Mini World เป็นเกมที่มหัศจรรย์นะฮะ โอเคเราจะขึ้นไปข้างบนยังไง ไม่น่าจะ ขึ้นไปข้างบนยังไงอะ ฮะหรือว่าอ๋อโอเคครับฉลาดนะครับนี่ครับตึ๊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 บกด shift ครับแหมอันนี้เราก็ขี้โกงนะฮะอนาคตคนทำแบบเขาคงหาอะไรมาดักโกงเรานั่นแหละครับเรากด shift เอาไว้ครับแหมเป็นคนดีศรีอยุธยา <laughs> น้ำลายกระเด็นซึ่งตัวนี้ก็น่าจะใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลา fast forward ภาพดีดนิ้วฮะ และแล้วฮะเราก็ผ่านแล้ว save เลยเอ้า warp ด้วยฮะเกิดอะไรขึ้นที่นี่อย่าบอกแล้วว่าโอ้ มีอะไรให้สนุกอีกแล้วฮะสิ่งนี้คืออะไรสิ่งนี้คือ item frame หรือก็คือกรอบ item นั่นแหละอ้าว no อ้าว อ้าวเฮ้ย ไม่ ท่านผู้ชมฮะ item ผมดาบผมมันเข้าไป <laughs> ช่วยด้วยดาบผมมันเข้าไปก็โอ้ยดาบผมเข้าไปข้างในแล้วว่าแล้วผมจะไปสู้กับไอ้เจ้าบอสแอดโปเกมอนได้ไหมเนี่ย ดาบผมเข้าไปใน item frame แล้วช่วยด้วย โอ้ อย่าไปเผลอคลิกขวาเชียวนะฮะเป็นอะไรที่เลวร้ายมากงั้นถ้าเกิดสมมุติผมจะคลิกขวานะผมจะเอาไอ้ shop นี้ฝากไว้เลยฮะไม่ใช่เอา shop ฝากปากเข้าไปเลยนั่นแหละฮะแล้วเราก็จะเข้า shop ไม่ได้อีกต่อไป <laughs> นี่เอาดาบคืนมาด้วยเข้าใจป่ะ นี่ฮะเราสามารถเดินบน item frame ได้นะฮะก็โอเคฮะกรอบรูปภาพโอ้ยเข้าลาวาไปเลยไปโอ้ โอเคฮะวิธีเทคนิคนะฮะตัวนี้ก็คือเราจะต้องแบบอย่าเดินกินกำแพงมากเกินไปฮะถ้าเราเดินเข้าไปในกำแพงเนี่ยมันจะฝืดแล้วเราก็ ตกนะฮะก่อนจะแนะนำอะไรก็เช็คดีๆนิดนึงนะเอาตายตายตายใบพัดเอาเลยครับตามสบาย <laughs> เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมข้างหน้ามันคือตัวอะไรอ่ะมันคือผีเหรอดูดิครับขออนุญาตซูมนะฮะแวบเอาซูมสิฮะแวบ ตัวอะไรอ่ะโอเคตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะไปฮะโอเคครับชิดขวาขอยิงไอ้เจ้าตัวปิ้วปิ้ว ไม่ตายด้วยเหรอ เฮ้ โอเคฮะเริ่มจะหลอนกับชีวิตแล้วฮะมันคือความฝันจริงใช่ไหมเนี่ยอ่าฮะไปไปไป โอ้นี่ไหนนี่ไหนยิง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 เลยนี่ เนี่ยมันคือตัวอะไรอ่ะเรายิงมันได้ไหมอ่ะมันยิงไม่ได้ใช่ไหมฮะโอเคฮะมันอ๋อมันยิงไม่ได้เพราะมันอยู่อีกห้องนึงไงอ๋อเข้าใจแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมอยากจะได้ save มากเลยคือไอ้เจ้า item frame เนี่ยมันกระโดดยากจังเลยอ่ะเอ้ยอย่าพึ่งไอ้ตูดบึกฮะ โอเคฮะผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว save โอ้โหนี่มันตัวผีหรือมันคือตัวอะไรกันครับเนี่ยโอ้น่ากลัวจังเลยโอเคฮะเราจะต้องโอ้ผีใช่ไหมเนี่ย นี่แน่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 โอ้โห โอเคครับเลือดมันก็เยอะอยู่ใช่ไหมอ่ะเจ๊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 แอบไหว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 ตบเราไม่โดนนะฮะเป็นผีที่โหดมากเลยมันจะตบเราไหมเนี่ยโอ้ยน่ากลัวจังเลยน่ากลัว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  คือเข้าใจไหมดาบเราไม่มีแล้วอะฮะสิ่งที่เรามีตอนนี้ก็คือมีแค่เพียงปืนโอเคฮะดังนั้นผีจ๋า โอ้โหนี่คือความฝันอันนี้คือความฝันที่แบบเริ่มจะร้ายใช่ไหมอันนี้คือความฝันหลอนแล้วล่ะเฮ้ยมันออกมาแล้วโว้ยเจ้าผีบ้านี่เกลียดนายมากเลย เริ่มหลอนละไอ้เจ้าผีบ้าผีบ้าผีผีผีนี่แน่นี่แน่บ้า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 กาบ้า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 บ้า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 ไม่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  อ่ะไหนๆเราก็จะตายแล้วฮะเอาเลยครับ เอาเลยครับเอาเลยครับเรา save ตายแล้วผี bye bye อ่ะเกิดใหม่เกิดใหม่ เราเป็นนิรันดร์นะฮะโอ้ยคุณผี มาเข้าไปเลยฮะ1 2 3มือชึบโอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วว้ายผีเยอะจังเลยช่วยด้ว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 ยผีน่ากลัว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 แล้วเราจะต้องหาปุ่มในดงผีเหรอเนี่ยช่วยผมด้วยโอ้ยผีจ๋ารบกวนอย่ามาหลอกกันเลยขอร้อง <laughs> ผี นะ อย่ามาเลยนะเรารักกันนะ หงอ โอ้โหมาแล้วผมตายแน่ๆอย่างดีแล้วเนี่ยฮะกระสุนที่มันไม่จำกัดฮะงั้นผมว่าเราน่าจะ game over กันไปตั้งนานแล้วล่ะโอ้ยเยอะจังเลยโอ้ยตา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 ยผมชีวิตตายตายชีวิตหนอชีวิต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 ตายสักทีเธอขอร้องมาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยหวังว่าผีมันคงจะไม่เกิดเพิ่มนะครับเพราะตอนนี้เรากำลังไล่ฆ่าผีให้หมดอยู่ฮะบิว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 ตายซะเถอะตายซะเถอะ no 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 อย่าตบเราขอร้องปิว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 เย้ผีหมดแล้วฮะตรงนู้นน่าจะเหลืออีกสักนิดนิดหน่อยหน่อยนะฮะผีจ๋าหมดยังฮะหมดยังหมดยังหมดยังผีหมดแล้วโอเคฮะ ความซวยต่อไปคือเราจะต้องหาปุ่มจะเอ๋ตาเอ๋โอ้โหหาปุ่มกันอย่างสนุกสนานอ่ะโอเคครับดังนั้นฮะขออนุญาตหาปุ่มอันนี้ไม่ใช่ขออนุญาตหาอ๋อนี่ไงเรามีอันนี้อยู่นี่ ฮันน่ะทำไมเราไม่ใช้ปะโถ โอเคยังไงก็ตามหาเดี๋ยวผมขออนุญาตหาปุ่มแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดิดนิ้วฮะ หลังจากที่ผมนั่งหาปุ่มมาประมาณ15นาทีฮะผมก็เจอปุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วจริงๆมันไม่ใช่ปุ่มฮะมันคือไอ้นี่ฮะมันคือคันโยกโอเคป่ะฮะซึ่งคันโยกเนี่ยนะขออนุญาตใบ้หน่อยแล้วกันคือคนทำแบบเกลียดไม่รู้จะวางกล่องให้ยากอะไรกันนักหนานะฮะเอาเป็นว่าผมเฉลยแบบลวกๆแล้วกันนะฮะคือไม่ต้องไปหากล่องข้างหน้าฮะคือกล่องมันตั้งแต่ตรงประตูอะจนถึงตรงเนี้ยหาดูโอเคป่ะฮะตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนู้นนะหาดูโอเคป่ะฮะคือไม่ต้องไปหาข้างหน้าให้เสียเวลาคือผมเสียเวลากับตรงเนี้ยไปเยอะมากแล้วดูกล่องแต่ละกล่องฮะดูเขาวางกล่องไว้แบบข้างบนตรงนั้นอะเห็นป่ะคือผมก็ต้องแบบปีนไปอะไรเงี้ยแล้วตรงนู้นด้วย กล่องนู้นเป็นกล่องหลอกนะฮะมันมีกล่องอยู่กล่องหนึ่งอย่าไปสนใจมันฮะโอเคฮะเราเจอคันโยกแล้วฮะก็เอามาแปะได้เลยคือเขาไม่รู้จะทำ หายากไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะกลัวคนหาเจอไงไม่รู้โอเคเฮ้ย ทำไมเพลงน่ากลัวจัง โอเคครับเหมือนจะเป็นบอสโอเคครับลองดูสวัสดีฮะบอสใช่ไหมบอสป่ะฮะยังไม่จบเหรอเนี่ยโอ้ โห มีความสวยงามยิ้มยิ้มยิ้ม screenshot screenshot เดี๋ยว screenshot นะ screenshot screenshot ติดป่ะไม่รู้โอเคครับมันสวยดีฮะอ่าฮะ <laughs> เห็นป่ะมีความสวยงามเพลงมาดูน่าตื่นเต้นดีฮะเขาเขียนว่าอะไรฮะอ่านไม่ออกอีกอะโอเค ถ้าเกิดเราอยากยากๆก็มาตรงนี้โอเคฮะเรากระโดดยากๆก็ได้เนาะเราแบบ professional โอเคฮะผมอยากจะบอกว่าเรา professional นะฮะ professional เราก็ตกเลยเย่ไอโอเคครับเอามาระดับกลางแล้วกันมันอาจจะแบบยากเกินไปสำหรับแมวอย่างเรานะฮะ แมวหมดแรงแล้วโอเค กลางๆพอแล้วโอ้โห อันนี้มีหลังคาด้วยนี่ได้ไปหลังคาหลังคาหลังคา แฮ แมว แมวกากก็ได้ฮะกากแมวไปแค่นี้แหละแมว ความสามารถมีแค่นี้แหละ โอเคมาแล้ว โอเคครับไป อะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งนะไหนนี่มันแปลกๆฮะโอเคฮะไปเลย ทำไมมันวิ่งไม่ไปอ่ะไอ้อ้วนไม่ใช่ขอโทษฮะ <laughs> ลืมกดวิ่งขอโทษโอเคฮะไปเลยอย่าคือพื้นที่ตรงนี้มันก็มีความสวยงามดีเหมือนกันนะเนี่ยฮะนี่มันเป็นความฝันที่แบบมันก็มั่วๆดีเหมือนกันนะคือเคยป่ะเวลาเราฝันอะไรเงี้ยเอาเนื้อเรื่องอันนู้นอันนี้อันนั้นมาผสมกันมั่วซั่วหมดเลยในความฝันอะนะฮะอันนี้ก็ประมาณนั้นนะฮะคนทำแบบก็เอาไอ้นู่นเอาไอ้นี่เอาไอ้นั่นมาผสมพันธุ์กัน <laughs> มั่วดีนะฮะโอเคอะไรเนี่ยมันคือน้ำเหรอฮะโอเค ได้เอาเลยตามสบายคือผมเปิดหมวดน้ำใสไว้ไงมันก็เลยจะเป็นลักษณะคล้ายอย่างนี้ฮะเอาเลยครับตามสบายครับแหมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอาเลยครับติ้งตึงตึงตึงว่าแต่ว่าใน Mini World เขาวางน้ำลอยๆอย่างนี้ได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยน่าจะเป็นระบบใหม่ของเขาอะฮะโอเคอ่ะ save เย่อะไรเนี่ยอันนี้คือแบบยากๆใช่ไหมมันก็ยากเหมือนกันละมั้งโอเคครับไปเลยอ่าฮะโอเค โอ้ย ตรงนี้น่าจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ โอเค หรืออันนี้อาจจะเป็นความฝันของคนทำแบบก็ได้นะก็คือเหมือนแบบต้องผ่านด่านตึกๆๆอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เอามาทำเป็น map ผจญภัยโอเคครับก็ค่อยๆคลานไปผมเกลียดอย่างหนึ่งนะผมเกลียดเขาวงกตแล้วก็ไอ้ด่านพวกหาปุ่มอะไรอย่างงี้เหมือนกันคือแบบโอ้ยแต่เลี้ยวแต่ละคนทำ map ไม่รู้จะหาปุ่ม ไม่รู้จะซ่อนปุ่มยากไปถึงไหนอะไรเงี้ยฮะและนี่ก็คือเขาวงกตอีกแล้วเอาอีกแล้วคือเขาวงกตธรรมดาก็ยากอยู่แล้วขอบเป็นลาวาอีกก็แบบ กด F5 ไม่ได้ด้วยชี้แหมเขารู้อีกแล้วฮะ เขารู้ว่าเราจะทำ F5 นะฮะปรับเปลี่ยนมุมมองอ่ะโอเคฮะตาอีกแล้ว โอ้มีความสวยงามฮะผมกระโดดแหกออกมาจากตรงนี้เรียบร้อยครับ <laughs> คือแบบ ตาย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 โอ้โหเลือดเหลืออยู่5เป็นอะไรที่โชคดีขนาดนี้คือเข้าใจไหมผมกระโดดทะลุลาวามาเลยคือขี้เกียจหาแล้วอะฮะมันเสียเวลามากโอเครอแป๊บหนึ่งฮะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ไปเลยไหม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 ไปเลยก็ได้ฮะโอ้โหเหมือนเรียนรอดอดีฮะไปปีนกำแพงไปปีนไปปีนไป ไอ้นี่อีกแหละไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย ผมเกลียดไอ้เจ้าหมุนหมุนที่สุดแล้วเอาไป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 ถ้าเราลงไปข้างล่างอึ๊บโอเค ตายไหมเนี่ย เนี่ยไอ้เจ้าวงกลมมาผมเกลียดมันนะทำไงดีอ่ะ ไอ้เลยอย่าเนี่ยไอ้วงกลมตรงเนี้ยผมเกลียดมากเลยนะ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  เลยอีกแล้วเอ้า ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ยไปอีกอ่ะไปอีกอ่ะวนไปหมุนไปค่ะวนไปค่ะวนไปวนไปวนไป กลับมาที่เดิม ไป โอเคครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ ผ่านเรียบร้อยครับผ่านได้แบบงงๆนะฮะงงๆไปโอเคไปแล้วด่านนี้เหมือนสั้นแต่มันก็ยาวเหมือนกันนะเนี่ยนึกว่าแบบกระโดดขึ้นไปข้างบนปุ๊บสู้บอสจบโอ้โหไม่ใช่ฮะ มีต่ออีกนะเนี่ยฮะ โอเค save แหมอยากจะรู้จังเลยว่าเขาเขียนว่าอะไรฮะจริงๆถ้าเราใช้ Google Translate ในมือถือมันก็ได้แหละฮะโอเคครับขึ้นไปข้างบนนะขึ้นไปข้างบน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 อ่าฮะ ไม่ถึงฝันเอาแบบนี้ฮะอืด อืดไปเลย ไม่ถึง <laughs> แง่งอแงแล้วนะ ดูนะไปแล้วนะไปแล้วนะไม่ถึง โตแป๊บหนึ่งนะมีวิธีฉลาดไม่รู้ว่าฉลาดหรือเปล่าแต่ว่าเราจะแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ อยู่ตรงขอบๆอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะวิ่งยืดสุดยอด มั่วซั่วเก่งจริงฮะก็คืออยู่ตรงขอบๆก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยวิ่งแล้วก็ค่อยบล็อกแล้วก็ลอยมาแบบนี้นะฮะเข้าใจเปล่าก็ไม่รู้โอเค ไปโอเคครับ ปื๊ด อีกแล้ว เดินไหนง่ายกว่ากันนะ อันไหนง่ายกว่ากันด้านไหนอะอันนี้น่าจะยากอะโอเคฮะไปยากก่อนแล้วกันโอเคโอเค อ่าฮะอ่าฮะผ่านนะฮะเอาไงต่อไป โอเค โอเค เยี่ยม ผ่านแล้วด่านไหนดีฮะเอายากๆใช่ไหมฮะได้ฮะจัดให้ฮะ ไปครับ ยากป่ะไม่รู้มันก็ยากนั่นแหละฮะโอเคไปอีกนิดนึงอีกนิดนึง มันเหมือนเรากำลังจะแบบไปสู่อุโมงค์มิติแห่งกาลเวลาอะไรสักอย่างนะฮะแบบนี้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจบแล้ว จริงเปล่าเฮ้ย อุโมงค์มิติแบบเหมือนแบบความฝันสิ้นสุดลงแล้วเฮ้ยแบบนี้ก็ทำสวยเหมือนกันนะเนี่ยถึงแม้ว่าบางครั้งมันจะทำเราหัวร้อนก็ตามฮะแล้วก็มีบั๊กเฮ้ย ค้างอ้าวเพื่อนมาอีกแล้ว เอาอีกแล้วโอเคครับยิงมันยิงมันยิงมันไอ้เจ้าเกมวินนี่โบบ้านไหนก็เอาวลีเด็ดอ่ะ โอเค ได้ เอาเลยตามสบาย loading เรียบร้อยแล้วฮะคือมันติดไอ้นั่นอะมันติดไอ้นั่นอะคือผมไปกดปุ่มเพื่อนตรงนี้ไงแล้วมันก็ เอาไงจะเอาไงเอายังไงตั้งค่าเกมไม่หายอีกเอาไงอ่ะได้ไหมโอ้ได้แล้วได้แล้วได้เลยโอ้น่ากลัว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 ผีตัวใหญ่มากเลยโอ้ โอเคตรงนี้มันคือช่องว่างของ map นะฮะคือเรายืนอยู่ตรงนี้แล้วเรายิงมันไม่เห็นเราก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะเราก็จะยิงมันตรงนี้นั่นแหละฮะคือถ้าเกิดสมมติมันมาหาเราเราน่าจะตายซะก่อนนะเอาตรงนี้ด้วยอะเราน่าจะตายแน่ๆเลยงั้นเราก็จะขี้โกงแบบนี้แหละว้าวมีช่องว่างด้วยนะฮะโอเคครับอยู่ตรงนู้นไปฮะไม่ต้องมาหาเราอยากตื่นเต้นไหมล่ะอยากตื่นเต้นได้ผมจัดให้มาอยากตื่นเต้นมา ผมเห็นเลือดแล้วไม่อยากตื่นเต้นเลย <laughs> ดูแถบเลือดมันดิโอ้แถบเลือดมันแบบตายเร็วเห็นป่ะฮะเรายิงไปตั้งนานลดไปนิดเดียวเองอะโอเคครับเราควรจะอยู่ตรงนี้แหละ เราอยู่ตรงนี้แหละดีละอันนั้นมันสายตาสั้นเขาไม่ยอมตัดแว่นอย่างงี้ไงอย่าดูแถบเลือดฮะดูแถบเลือดดูดิแม่เจ้าบินได้ด้วยโอ้ใช่เหรอโอ้ บินได้ด้วยนายคือผีใช่ไหมเนี่ยช่วยบอกทีว่านายไม่ใช่แอสโปเกมอนใช่ไหมฮะคือแอสโปเกมอนเขาคงไม่ได้ผอมแห้งขนาดนี้เนาะเนี่ยดูดิเรายิงมาตั้งนานแล้วว่าเลือดมันลดไปนิดเดียวเองอะโอ้โห เอาเลยฮะดูดูดูโอ้ยอย่าเดินมาตรงนี้ขอร้องอย่าเดินมาอย่าเดินมานะขอร้องอย่าเดินมานะอย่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 านะแล้วปัญหาคือปืนอันนี้เนี่ยฮะมันก็ไม่ดีเท่าที่ควรด้วยเพราะอะไรฮะดูฮะเวลาเรายิงเห็นป่ะฮะมันแบบกระเด็นซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวามันไม่แม่นเลยอ่ะโอ้โหปืนฟรีก็อย่างนี้แหละนะ มันจะตายแล้วหรือยังอ่ะโอ้โห เลือดมันเยอะมากเลยดูดิเห็นป่ะฮะนี่มันลดไปถึงครึ่งหรือยังเนี่ยยังไม่ถึงมั้งเนี่ย โอเคอีกนิดเดียวฮะมันจะตายแล้วนะดังนั้นฮะเราไปหามันดีกว่าฮะดูซิมันจะมาโอ้โหมันยิงอะไรใส่เราด้วยโอ้น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวตายซะเถิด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 ตาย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 ได้ยิงไม่โดนด้วยว้าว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 ตายเรียบร้อยโอ้โหมีเอฟเฟกต์ด้วยตัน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 โอเคครับประตูเปิดแล้วใช่ไหมประตูเปิดยังฮะประตูเปิดแล้วโอเคครับ อุ้ยอุ้ยสะดุ้งอุ้ยโอ้ what the mail ขอโทษ <laughs> ก็อยู่ดีๆมันก็ออกมาเจ้าผีบ้านี่บ้ากาบ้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 ากา อ๋อแต่ว่าที่มันยิงเมื่อกี้ฮะมันไม่ใช่อะไรหรอกมันคือผีนะฮะโอเคฮะมันคือตัว spawn ผีออกมานั่นเองโอเควายผีตกน้ำวายผีว่ายน้ำไม่เป็น โอเคครับผ่านเรียบร้อยครับเมื่อกี้ร้องลั่นบ้านขอโทษแล้วกันฮะอ่าฮะ จบแล้ว จบแล้ว จบแล้ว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  พระเจ้าเป็นอะไรที่สวยงามเหลือเกินความฝันของเราจบเรียบร้อยเคยไหมแบบเราอุตส่าห์ฝันอะไรเหนื่อยมากแล้วตอนนี้ฮะเราก็รู้ว่าทุกอย่างเป็นความฝันแล้วเราก็กำลังจะตื่นจากความฝัน โอเค ออกจากความฝันได้เรียบร้อยครับ ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นฮะ ถ้าเรากดออกปุ๊บ แล้วเรากดวิจารณ์แต่เนี่ยมันก็จะดีดไปที่เล่นอีกครั้งกดเล่นอีกครั้งแป๊บหนึ่งฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปวิจารณ์ map นะฮะ ก็ถือว่าเป็น map ที่สนุกดีฮะ ผมเกลียดอย่างเดียว ไอ้ใบพัดลาวานั่นน่ะ แล้วก็ตอนหาปุ่มเนี่ยฮะ ไม่รู้จะหายากไปนะ โอเค กด escape เมนูหลัก วิจารณ์ปื๊บแนะนำฮะเป็น map ที่สนุกดีงับ ช่วงกระโดด <laughs> ช่วยเอาใบพัดออกก็ดีนะ ออกแบบ map ได้สวยงามแป๊บนึงนะ ออกแบบ map ได้สวยงาม แนะนำให้เล่นงับ แต่ว่าต้อง map ไม่สั้นนะ บอกไว้ก่อน map ไม่สั้นนะ บอกไว้ก่อนอีกดคอมเมนต์โป๊ะเรียบร้อยนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่ง map เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติใครอยากเล่นนะฮะ map ID ตามนี้โอเคป่ะครับ แต่ไงก็ตามครับคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะ ผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกัน ขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในไฟคลิปหน้าฮะ bye มี map ผจญภัยอันไหนแนะนำสามารถแนะนำมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยฮะ ถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย